เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องงาน Indie World ที่จัดควบกับงาน Nintendo Direct Partner ที่ผ่านมาว่ามีเกมอะไรน่าสนใจ มีอะไรน่าสนใจในงานงานนี้บ้างนะครับ
โดยงาน Nintendo Direct Showcase Partner และงาน Indie World ปีนี้เนี่ยเขาจัดควบคู่กันเลยและจัดต่อกันเลยนะครับผมจะใช้เวลาทั้งหมด สี่สิบ นาทีเนาะครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Indie World ที่จะมาโชว์เกมก่อนในฝั่งของค่ายเกม Indie และก็นักพัฒนาเกม Indie ต่างๆนะครับที่จะได้มาโชว์ teaser ได้มาโชว์ตัวเกม Indie และครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ partner ของทาง Nintendo นะครับที่อาจจะเป็นเกมค่าย Third Party นะฮะมาโชว์ทั้งตัวอย่างเกมแล้วก็อัปเดตเกมรวมถึงความคืบหน้าเกมต่างๆ ที่อาจจะกำลังพัฒนาอยู่ โดยตลอดระยะเวลา สี่สิบ นาทีนี้ ไม่มีการประกาศเครื่อง Nintendo Gen ใหม่หรือเครื่อง Nintendo รุ่นใหม่นะครับ อันนี้บอกไว้เผื่อใครรออยู่นะ
ซึ่งแน่นอนว่า part แรกที่เป็นส่วนของงาน Indie World เนี่ยเกมต่างๆ บางเกมบางชื่อนะครับก็อาจจะเป็นเกมที่ทุกคนคุ้นหูกันอยู่นะครับและส่วนของ part Indie World เนี่ยผมอาจจะพูดถึงไม่เยอะนะครับเพราะว่าส่วนที่ผมสนใจจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงของ Nintendo Direct Partner นะฮะสำหรับงาน Indie World เนี่ยเกมที่ผมสนใจนะก็อาจจะมีอยู่ประมาณเกม สอง เกมนะครับก็คือเกมเอ่อ Metal Slug Tactics เนาะจริงๆ Metal Slug Tactics เนี่ยเขาก็ได้มีการปล่อย teaser ได้มีการเปิด teaser มาหลายงาน แล้วก็เปิดมาที่งานก่อนหน้านี้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็มีการเผยรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมาอีก และก็อีกเกมหนึ่งที่เป็นเทรนด์ของในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือเกมจีบหนุ่มจีบสาวนั่นเองกับเกม Date Everything นะครับ เกมนี้เนี่ยเราก็จะได้เดทกับพวกสิ่งของต่างๆเนาะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่า Date Everything ซึ่งสิ่งของต่างๆ รอบๆตัวเราเนี่ยมันก็จะกลายเป็นหนุ่มกลายเป็นสาวขึ้นมาให้เราสามารถที่จะจีบได้หรือว่าไปคุยไปเดทได้ตามสไตล์เกมจีบสาวตามสไตล์เกมจีบหนุ่มนั่นเองนะครับผมชื่อเกมตรงชื่อเกมเลย Date Everything แล้วก็ยังมีเกมแปลกๆอย่าง Blobby Life ด้วยซึ่งผมมองมันผ่านนะ แต่ว่าตัวภาพเกมตัว art เกมก็ค่อนข้างมีความแบบปั่นๆดีนะก็อีกเป็นเกมหนึ่งที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน และอีกเกมหนึ่งที่มีแชทของผมเนี่ยตอนดูไลฟ์อยู่เนี่ยโอ้โหพูดถึงกันหลายคนเลยก็คือเกม Pizza Tower เนาะเกมนี้เป็นเกมที่ platformer ที่ค่อนข้างมี art แล้วก็มีความเฉพาะทางสูงนะด้วย art style ด้วยสไตล์ของเกมอะผมว่ามีความโดดเด่นมีความ unique แล้วก็น่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ
และจริงๆเนี่ยก็มีการเปิดตัว title คุ้นหูอย่าง Pico Park สอง แล้วก็ตัว ดี แอล ซี Power Wash Simulator ใน ดี แอล ซี ของ Shrek อีกนะครับ ใครสนใจไปตามได้นะครับ ใครเป็นแฟน สอง เกมนี้ไปตามได้เลยนะ นอกจากเกมที่ผมพูดไปตอนต้นแล้วเนี่ย จริงๆ ก็ยังมีเกมอินดี้อินดี้อย่าง Coffee Talk Tokyo ด้วยนะฮะที่ให้เราเนี่ยรับบทเป็นบาริสต้าร้านกาแฟในเมืองโตเกียวยามค่ำคืนนะครับ เราก็จะได้พบกับลูกค้าประเภทต่างๆ ที่เข้ามาคุยกับเราเข้ามาปรึกษากับเรานะครับ แล้วเราก็แน่นอนเนาะเราเป็นบาริสต้าเราจะต้องชงกาแฟให้เขาเราจะต้องพูดคุยกับเขานะครับ ผมก็เป็นเกมที่อินดี้สมชื่องานเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเข้าสู่คอนเทนต์หลักของวันนี้เลยนะครับ กับงาน Nintendo Direct Partner Showcase งานที่ค่าย partner ของ Nintendo เขาจะมาโชว์เกมที่ลงให้กับ Nintendo นะครับ
เปิดตัวมาด้วยเกมที่โอเคคลาสสิกของ Nintendo อยู่แล้วนะครับ กับเกม Tetris นะครับ แต่ว่า Tetris ภาคนี้จะใช้ชื่อว่า Tetris Forever ก็จะถูกรวบรวมไว้ในเกม Tetris Forever เกมนี้นะครับผมซึ่ง เออในเกมนี้จริงๆมันก็อาจจะมีภาคย่อยๆอยู่ในอยู่ในเกมใหญ่ตัวนี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีโหมดพิเศษ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาใน Tetris Forever ภาคนี้นะครับผม และต่อไปเนี่ยอีกเกมหนึ่งที่มีความหวือหวาพอสมควรเลยนั่นก็คือเกม Star Overdrive นะครับจากที่เห็นผ่านๆนะมันเหมือนเป็นเกมแนวแบบผจญภัยด้วย hoverboard เราก็จะต้องผจญภัยไปกับ hoverboard ของเราไปสู้กับ monster หรือว่าเล่น challenge ต่างๆ ที่อยู่บนแผนที่นะครับผ่านการใช้ hoverboard และ hoverboard เราเนี่ยสามารถที่จะ customize หรือสามารถที่จะปรับแต่งตามสไตล์ตามการขับขี่ที่เราชื่นชอบได้นะครับอืมอันนี้น่าสนใจ ต่อไปเนี่ยก็คือเกม Goat Simulator สาม จริงๆชายปอก็แอบแอบมีใจให้เกมนี้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเคยเล่นตั้งแต่ Goat Simulator ภาคแรกเลยนะครับ ภาค สอง แล้วก็มาภาค Goat Simulator Payday Goat Simulator Zombie ที่เป็นแบบ Goat Sea อะไรอย่างนี้คือ Goat Simulator เนาะด้วยความปั่นด้วยความ base เกมของเขาเนี่ยเขาก็จะ base ว่าโอเคเราเนี่ยจะเป็นแพะที่ไปป่วนเมืองต่างๆทำภารกิจทำ quest ปั่นๆ คือไม่ได้เป็น quest จริงจังด้วยเนาะคือเป็น quest ไร้สาระเลย แล้วเราก็จะได้แบบได้สำรวจโลกได้ใช้ skill ได้ใช้อาวุธต่างๆนะก็ไม่คิดว่าจะมีภาคต่อ แล้วก็ไม่คิดว่าจะลง Nintendo Switch ด้วยนะครับ และเกมนี้เนี่ยชายปอคิดว่าน่าจะเอาใจใครที่ชื่นชอบ SpongeBob นะครับ แต่เกมนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เล่นเป็น SpongeBob นะครับ กับเกม SpongeBob The Patrick Star Game นะครับ เกมนี้เนี่ยเราจะได้เล่นเป็น Patrick ครับ ปกติอะเกม SpongeBob อะเราจะชอบจะได้เล่นเป็น SpongeBob ได้เล่นเป็นตัวเอกของเรื่องใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยเราจะได้เล่นเป็นเพื่อนตัวเอกของเรื่องนะครับที่เป็นเจ้าปลาดาวตัวสีชมพูนะครับออกผจญภัยไปในเมืองบิกินี่บอททอนนะครับไปทำ quest ไปผ่านด่านต่างๆนะครับก็คือในเกมเนี่ยชายปอเข้าใจว่าน่าจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะน่าจะได้อาศัยอยู่ในเมืองของบิกินี่บอททอมเลยนะครับแล้วก็ได้เจอ เอ็น พี ซี ต่างๆ ได้เจอผู้คนต่างๆจากเอ่อบิกินี่บอททอมนะครับหรือว่าในจักรวาลของสปอนบ๊อบนั่นเองนะครับก็ลองเปลี่ยนรสชาติดูเนาะจากปกติเนี่ยเราเป็นสปอนบ๊อบเราก็มาเป็นแพทริกบ้างเนาะและเกมต่อไปเนี่ยเอาใจสำหรับสายออกกำลังกายกับเกม Fitness Boxing สามนะครับโอ้โห คือก่อนหน้านี้เพิ่งออกตัว Collaboration หรือว่าตัว collab กับมิกุไปนี่ออกภาค สาม มาต่อเลยไม่รู้ว่า ใครจะนอยๆหรือเปล่าระบบในภาคนี้น่าจะมีการปรับปรุงจากภาคที่แล้วเยอะพอสมควรแล้วก็อาจจะปรับปรุงจากภาคที่ collab กับมิกุมาด้วยนะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยออกประมาณเดือนธันวาหรือว่าออกปลายปีนะก็รอไปอีกประมาณ สามสี่ เดือนเลยนะครับสำหรับเกม Fitness Boxing ภาค สาม นะครับสำหรับใครที่เป็นสายออกกำลังกายกำลังหาเกมออกกำลังกาย แล้วก็กำลังจะตัดสินใจซื้อเกม Fitness Boxing อยู่ก็อาจจะรอก็ได้นะ รอเล่นภาค สาม นี้เลยนะ ต่อไปเนี่ยผมขอควบเลยนะครับกับเกม Capcom Fighting นะครับแล้วก็เกม Marvel versus Capcom Fighting เนาะเพราะว่าไอ้สองเกมนี้จริงๆมันเป็นเกมที่เอาภาคเก่าๆของเกมพวก Street Fighter หรือว่าเกม Marvel versus Capcom เนี่ยภาคเก่าๆมายำๆรวมกันแล้วขายแพ็คนะครับซึ่งถ้าใครชอบเล่นเกมแนว Fighting แนวต่อสู้นะครับแล้วก็อยากเล่นเกมต่อสู้ที่โอเคได้รู้สึกความเรโทรได้รู้สึกความย้อนยุคได้เหมือนกลับไปนั่งเล่นสมัยเมื่อประมาณหลายสิบปีก่อน ก็เกมพวกนี้เป็นเกมที่ทำมาเอาใจสายแบบแฟนเดนตายหรือว่าแฟนเกม Fighting อยู่แล้วนะครับผมและเกมต่อไปที่คิดว่าน่าจะอลังการพอสมควรเลยกับเกม Atelier Yumia ประกาศการทำออกมาเนาะซึ่ง ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะถูกคาดการณ์ไว้ว่าจะพยายามปล่อยภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับผม เรื่องพงเรื่องภาพเนี่ยสวยมากๆนะ ซึ่งชายปอไม่เคยเล่นเกมซีรีส์ของ The Alchemist มาก่อนเลยนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยรู้อะไรมากเกี่ยวกับซีรีส์นี้นะ แต่เข้าใจว่าซีรีส์นี้จริงๆแล้วเนี่ยเขามีแบบมีเป็นจักรวาล มีเป็นซีรีส์ของเขาออกมาหลายเกมมากพอสมควรนะครับ
และแน่นอนว่านี่คือยุคของการย้อมแมวปลุกผีนะครับ เกมเก่าๆ อย่าง Suikoden แล้วก็มีการประกาศเพิ่มเติมของ Dragon Quest ที่ได้ประกาศเรื่อง remaster ไปล่าสุดนะครับ ก็ปล่อยภาพตัวอย่างเพิ่มเติม ปล่อยตัวอย่าง gameplay เพิ่มเติมนะ ใครที่ชอบเกมแนว เจ อาร์ พี จี ชอบเกมเก่าๆ อะไรเงี้ยก็น่าจะฟินอยู่นะฮะสำหรับ section นี้เนาะ และอีกเกมหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะโดนปลุกผีขึ้นมาเลย นั่นก็คือเกม
Castlevania Dominus Collection ครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่รวบรวมเกม Castlevania จากเครื่องเกม ดี เอส นะครับ มา port ลงให้กับ Nintendo Switch เนาะและจริงๆเนี่ยเกมนี้ port ให้กับหลายแพลตฟอร์มด้วยไม่ใช่แค่ Nintendo Switch อย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันมีเกม Castlevania ที่ชายปอเคยเล่นสมัย ดี เอส และชายปอเล่นติดมากเกมนั้นเล่นทั้งวันทั้งคืนก็คือ Castlevania Portrait of Ruin นะครับก็เป็นเกม Castlevania เกมแรกในชีวิตที่ชายปอเคยเล่นแล้วพอชายปอได้เห็นนะเหมือนว่าเอ้ยชายปอก็คิดกับตัวเองแล้วว่าเอ้ยจะซื้อดีไหมวะเพราะว่า มีกรรมมีบาปมีกรรมเล่นตั้งแต่สมัย ดี เอส แล้วก็ยังเล่นไม่จบด้วยก็เหมือนว่าเอ้ยเราจะมาสานต่อ progress เกมดีไหมเราจะหยิบเกมนี้ปลุกตำนานปลุกผีในความทรงจำเรากลับมาเล่นต่อให้มันจบในเครื่อง Nintendo Switch ดีหรือเปล่าสำหรับเกม Castlevania Dominus อันนี้นะฮะก็จะนอกจากจะมีตัวของภาค ดี เอส แล้วเนี่ยก็จะอาจจะมีภาค Extra ของภาคตัว Castlevania ที่เป็นภาคต้นฉบับให้เราได้เล่นกันด้วยนะครับก็แล้วก็เกมต่อไปเนี่ยเป็นเกมจากจักรวาล Five Nights at Freddy's นะซึ่งพูดตรงๆนะชายปอลืมแล้วชายปอก็ทิ้งซีรีส์นี้ไปพอสมควรเอาตรงๆอ่ะไม่ได้ติดตามเลยไม่รู้เลยจักรวาลเขามีอะไรบ้างแต่ว่าก็มีการเปิดตัวเกมภาคนี้ออกมาซึ่งใครที่ชื่นชอบ Five Nights at Freddy's ก็อาจจะซื้อซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับสำหรับเกม Five Nights at Freddy's และเกมนี้บอกเลยว่าสายปลูกผักเหนือธรรมชาติต้องชอบนะครับกับเกม Rune Factory Guardian of Azuma ใครที่อยากเล่นเกมปลูกผักเหนือธรรมชาติอยากได้เกมปลูกผักที่ไม่ได้มีแค่ปลูกผักเหนื่อยๆไม่ได้มีความปลูกผัก cozy อย่างเดียวมีการผจญภัยมีการสู้กับ monster มีแบบเป็นปลูกผักแล้วเน้น action จริงๆอ่ะ Rune Factory ตอบโจทย์นะครับแล้วก็อ่า Rune Factory Guardians of Azuma ภาคนี้เนี่ยจากที่ดูภาพนะ <laughs> ชื่อบอกก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Nintendo Switch มันจะ run ลื่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูนะแล้วก็อีกเกมหนึ่งนะครับใครที่เป็นแฟนเกมยากุซ่านะครับตั้งแต่สมัยเครื่อง พี เอส ทู หรือเครื่องเกมเก่าๆเป็นซีรีส์ที่ถูกหยิบยกมาทำมีมบนโลกอินเทอร์เน็ตเยอะมากนะครับสำหรับยากุซ่าสำหรับเกมยากุซ่าเนาะเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ถูก port ออกมาจากเครื่อง พี เอส ทู นะครับกับเกมยากุซ่าคิวามิและสองเกมสุดท้ายที่ชายปอกรี๊ดหนักมากที่สุดนะครับสองเกมสุดท้ายกับเกม My Sim Cozy Bundle นะครับซึ่ง My Sim ภาคนี้นะครับเราก็จะรวบรวมนะครับผมทั้ง My Sim ภาคหนึ่งภาคปกตินะครับแล้วก็ My Sim Kingdom นะก็คือมีสองเกมรวมเป็น My Sim Cozy Bundle นะครับ
เกมนี้ชายปอเล่นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะ ถึงเราจะไม่มีเกม The Sims แต่ตอนนี้เรามีเกม My Sim บน Nintendo Switch แล้วนะครับ รอตามเลยเกมนี้
และเกมสุดท้ายเป็นเกมที่ เปิดตัวเปิดชื่อมาปุ๊บ มันเป็นไปได้ยังไงที่เกมนี้ลง Nintendo Switch แล้วยังลงอยู่อีก นะครับ กับเกม Civilization แต่เป็นภาค เจ็ด นะครับ โอ้โห คือ คือชายปองงอ่ะ คือแค่ภาค หก มันก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว แต่ว่าภาค เจ็ด เนี่ยคือภาคใหม่ล่าสุดเลยนะ ภาคที่เพิ่งออกเนี่ย ประกาศลงให้กับ Nintendo Switch ครับ จริงๆอ่ะ Civilization อ่ะชายปอส่วนตัวชายปอคิดว่าคงไม่ลง Nintendo Switch แล้ว สเปค Nintendo Switch คงไม่ไหวแล้วมั้งกับการรัน Civilization เจ็ด อ่ะ สรุปคือลง แล้วพอสรุปแล้วนะครับ ตั้งแต่งาน Nintendo Direct ครั้งที่แล้วมาจนถึงครั้งนี้เนี่ย ก็มีเกมหลายเกมมากที่เรารอจัดกัน แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีหลายเกมนะครับที่สะสมอยากจะซื้อตั้งแต่คราวที่แล้ว รวมถึงมาเจอเกมใหม่ในครั้งนี้เนี่ยก็รวมกันอีกนะมันก็จะเป็นเกมที่แบบโอ้โหทุกคนเชื่อว่าใน list ในของทุกคนเนี่ยมีเกือบเกือบสิบเกมแน่นอนนะถ้ารวมกันสอง Direct หรือบางคนเนี่ยอาจจะเกินไป ยี่สิบ เกมแล้วก็ได้นะครับ ก็ออกมาให้เสียตังค์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์ว่าจริงๆ ตอนนี้ Nintendo Switch ก็ยังมีเกมใหม่ๆ ออกให้เล่นไปจนถึงประมาณต้นปีหน้าเลยสำหรับเครื่อง Nintendo Switch Gen นี้นะครับ
นี่แหละครับก็คือคลิปวิดีโอจากทั้งหมดของงาน Indie World และก็ Nintendo Direct Partner Showcase ครั้งล่าสุดนะครับ มีหลายเกมที่น่าเล่นมีหลายเกมที่น่าโดนมากแล้วผมก็คิดว่าอย่างที่บอกไปเนาะเสียตังค์กันมากกว่า สิบ เกมแน่นอนนะ ถ้าคุณอยากจะซื้อทุกเกมนะครับ แล้วก็ยังมีเกมสนุกๆ นอกเหนือจากที่ผมพูดไปเนี่ย อีกหลายเกมอีกเป็น สิบ เกมเลยที่น่าเล่นเหมือนกันนะครับ ผมก็รอไปตามรอไปสอยกันได้ และถ้าใครที่อุตส่าห์ดูวิดีโอมาถึงตรงนี้นะฮะถ้าชอบ ถ้าอยากเป็นกำลังใจให้ชายปอ ฝากกดไลค์ กดใจและกดติดตามชายปอไว้นะครับ เดี๋ยวชายปอจะทยอยทำแล้วก็ทำวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ถามถึงเกมโดเรมอนโดเรยกิช็อปว่าชายปอซื้อไหม ไม่ต้องถามครับชายปอซื้อตั้งแต่วันแรกที่ประกาศแล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้ติดแล้วครับผม